Car number 119. You need to run better than 8.8 second in this Pro 6 class.
เอาล่ะครับ นี่แหละครับ ไฮไลท์ครับ
ครับ
หมายเลข28 Toby Lee ครับ จาก GT Auto มาเลเซีย คันนี้มากับ GTR R35 ครับ
Up next, car number 28, Toby Lee from GT Auto Malaysia.
เขาว่ากันว่า 2,500 horsepower
คันนี้เหรอ
อย่ากูก็มั่วไปเรื่อย
<laughs>
แต่กูเห็นเขาว่ากัน กูก็ว่าด้วย
2,500 2,500ใช่ไหม
2,500 แรงม้าครับ เขาคือทั้งฝูงอ่ะไม่มีต่ำกว่าพันม้า
อ่า Oh, I heard that this car is about 2,000 2,500 horsepower on his Godzilla GTR. We have to wait and see how many seconds he will run. Like I said, this Pro 6 class, you need to run better than 8.8 second.
น่าสนใจครับตรงที่เกจิครับ บุญตาราม 77 กับสปีดดีมาดูฮะ
ครับ อ่า
น่าสนใจครับ เราต้องขอดูด้วยฮะ
ครับ
เราต้องขอดูด้วยแล้วครับ น่าสนใจครับ พระดีพุทธคุณดังครับ
<laughs> เอาอีกแล้ว
หลวงพ่อวัดดัง ๆ ต้องสปีดดีฮะ
มาเลเซียครับ คันนี้ก็มากับ GTR
เยี่ยม Here we go Toby Lee
โอ้โหยเฮ้ยดีว่ะ
Very good
ตรงเป๊ะเลยฮะ
เฮ้ยดีว่ะ
Very good very straight
ดีฮะบับเขาให้
โอ
8 โอ้โห
โอ้โห
้ย
โอ้โห
8.109 for Toby Lee, Malaysia.
โอ้โห
Good job good job
จะเจ็ดอยู่แล้วครับ
โอ้โห
จะเจ็ดอยู่แล้ว
ย
ข้ามรุ่นต่อไปเลยครับ 1.9
ยัง
<laughs> ยัง
แข่ง
ดูก่อนดิ
โอ้ย
ความมันยังมีอีก
จะแข่งทำหาเลย8-1 แล้ว
โอ้โห
ก็ คนอื่นถอย
เหนื่อย
คนอื่นถอยออกกันหมดแล้ว
นี่แค่2คันแรกเท่านั้นนะครับ 8.3 และ 8.1 ครับผ่านเวลาการแตะตัวแน่นอน
โอ้โห
แต่ต้องลุ้นอีก 13 คันครับ
เฮ้ย ผมว่า7มีว่ะ